คุณแสนภาใส่ใจดี500 บาทร้อยตำรวจเอกตะเกียงนักยัง300 บาทคุณกนกรแก้วเย็นเรือง500 บาท คุณพ่อดำเดชอักษร100 บาทคุณพ่อถาวรพ่อจตุรัส100 บาทคุณเกศริน บัญชาเขียวนะครับสำนักงานเกษตรอำเภอจตุรัส แล้วก็วาสนาความนะครับ1,000 บาท ท่านผู้ช่วย ธนากรหอเบ้า100 บาทคุณสุรินทร์เพชรพุทธคุณบ้านเหนือรับซื้อของเก่า500 บาท
เป็นมวยไทยสามยกอยู่นะครับเพชรไซยากับเพชรนโม กิจมงคลศรีกับชนะชัยนะครับเดี๋ยวทำพิธีเปิดด้วยแล้วก็เพชรไทยกับ ซุปเปอร์เอ็มตัวนะครับคู่ต่อไปกิจมงคลศรีกับชนะชัยครับขึ้นไปรอหน้าจอเพราะจะเป็นคู่เปิดด้วยนะครับคู่เปิดด้วย จะเรียนเชิญ เดี๋ยวคู่นี้อาจจะจบก่อนนะ คุณเคยเห็นขาหักครับ ขาหักเป็นตัวเลขเก่านะครับ เสียงกองเชียร์นะครับดังลั่นอยู่ดังลั่นสนามไปเลยครับเนี่ย พูดต่อไปมาแล้วนะพูดต่อไปรีบขึ้นมานะครับ รีบขึ้นมานะครับ สิ่งที่คนอยู่กับชนะชัย กรรมการนับเซก่อนครับ หันหน้าไปมองทีมงานแล้วครับ เพชรไซยา ไม่เอาแล้วไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โดนเพชรนโม แม่ เอาละเด็กๆนะ เดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็เก่งทุกอย่างมันต้องมาด้วยความแรกมาด้วยความเจ็บปวดเท่านั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะพูดต่อไปพร้อมหรือยังเนี่ยเก้าอี้ตัวนึงว่างอยู่นักมวยพร้อมหรือยัง อยู่ทั้งคู่นะฮะ เด็กๆดูนักมวยให้ดูหน่อยที่อยู่บนเวทีทั้งคู่ไหม ทีมมงคลศรีก็ชนะชัยครับ ทีมมงคลศรีก็ชนะชัย
คุยกับใครน่ะ ฮะ คุยกับใครน่ะ บอกไม่มาอีกขึ้นไปแทบ
เอาอีกแล้วกระแสเอ้ย ถึงว่าอยู่ไทยก็ต้อง ท่านแบบที่ใส่กันทำแบบ มาเลย มีภาษาลาศาสตร์ได้เลย อ่ะ น้องเบนอยู่ไหนน้องเบน ไปขึ้นไปเลยครับบนเวทีเดี๋ยวนี้นะมาชมคู่ต่อไปแล้วเราจะทำพิธีเปิดพิธีเปิดก็แบบนี้ นะขึ้นบนเวทีเลยครับทีมมงคลศรีเข้าไปจัตุรัสแดงส่วนเป็นไทยอยู่เป็นแหมาบนเวทีเลยครับ มาเลยฮะมาบนเวทีเลย